ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam และ Facebook นะครับใครที่บ่นคิดถึงคุณครูที่โรงเรียนทุนจางพลังราชนะครับ วันนี้ ผมได้ตามหาคุณครูหลายๆท่านนะครับ เพื่อ คุณครูมีอะไรจะพูดกับลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนที่ไม่สามารถ กลับมาที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดได้นะครับคนแรกครับ
อ่า
อำนวยพรศรีรัง
สวัสดีค่ะหนูหนูที่จบไปแล้วแล้วก็ม.6 ที่กำลังจะจบไปนะครูฝากความคิดถึงในปีใหม่ที่จะถึงนี้ให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกๆด้านใครยังไม่มีที่เรียนก็ขอให้มีที่เรียนคณะดีๆใครที่จบไปแล้วทำการทำงานมีเงินเดือนแล้วก็ขอให้มีเงินเดือนสูงๆขึ้นนะลูกนะคิดถึงทุกคน
ครับคุณครูนวลพรครับคุณแม่ครับ
จ้า อาจารย์แม่แล้วนะตอนนี้อาจารย์แม่แล้วนะ
ครับเหมือนแม่กับลูกเลย
จ้า
ขอบคุณครับ ดูคนต่อไปครับท่านต่อไปอยู่ในห้องวิชาการท่านแรกอยู่ห้องธุรการครับ ท่านต่อไปคุณหน้าคุณตากันดีครับ คุณครูท่านนี้นิสัย เป็นคนร่าเริงครับอารมณ์ดีคิดโลกมองโลกในแง่บวกครับคุณครูภัควรรณชลารัตน์หรือคุณครูหยามของเรานั่นเอง
ค่ะ กำลังถักกระเป๋าถักหมวกค่ะถักหมวกให้ลูกชายนะคะเนี่ย
มืดมากโอ้ยมืด
เป็นการถักหมวกนะคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ ถักหมวกให้น้องคิวนะคะ โอเคค่ะปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีตลอดปีนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ สั้นกระทัดรัดได้ใจความ ดร.คิวครับมิสเตอร์คิว ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณครูภัควรรณนะครับนิสัยดีมากพฤติกรรมสุดยอดครับทักทายท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับเดี๋ยวทำไม พี่การนั่ง
เดี๋ยวเราจะกลับมาหามิสเตอร์คิวอีกทีนะครับ ไปดูท่านต่อไปครับ มีใครอยู่บ้าง โรงเรียนครับโรงเรียน สภาพโรงเรียนเหมือนเดิมแต่ว่ามีการปรับปรุง ไปหลายๆอย่างครับเช่น นี่พื้น สะอาดเอี่ยมอ่องเลยครับ โรงเรียนเพิ่มความปลอดภัยด้วยนี่กล้องวงจรปิดครับ กลับมาอีกแล้วอายมากคนนี้ ท่านไม่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ห้องการเงิน ไม่มีใครอยู่นะครับ เป็นครูแล้วก็รู้สึก เหนื่อยครับ ขึ้นลง สองรอบแล้ว แวบมาอีกแล้วครับตอนนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครับเมื่อกี้บันทึกไม่ได้ครับขอบันทึกใหม่ ครูสุนันท์ครับดูทีวีอยู่ คุณครูครับ ลูกศิษย์ลูกหาคิดถึงครับเนื่องในโอกาสปีใหม่อวยพรปีใหม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาหน่อยครับถึงนะครับ
โอ้จากไหนเนาะลูกศิษย์เนาะปีไหนเนาะหลายคนอยู่
หลายคนครับ ครับ
เออ ก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนมีความสุขนะปีใหม่ปี57นะครับ มีแค่นี้นะครับผม <laughs> ให้คุณครูสุโต
คุณครูเป็นคน พูดน้อยครับคนนี้คนนี้ไม่เกี่ยวครับ คนนี้คุณครูวาสนาไม่
ใช้ลูกศิษย์อยู่ใส่
อัดวิดีโอให้เขาดู
แต่ก็มีลูกศิษย์นะเว้ย
อ๋อ
มิสซิสประมวล
มันเห็นภาพไหม
เห็นอะไรติดฟันก็เห็นตอนนี้
นักเรียนดู
เป็นครูสอนคณิตแต่ว่า
ดูฉัน
คุณครูประมวลอุทัยแสงครับ
ตั้งแต่หัวจรดหาง
อวยพรเขาให้อวยพร
มาเด้อกินข้าวเด้ออีหลาเด้อปีใหม่เขาก็จำประเด็กคือเก่าแล้วล่ะลูกศิษย์ อยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะเด้อเอาไป
ให้คุณต้อมกระดกหน่อย
กินไม่เป็นครับไม่ดีครับคุณครูสุโธครับนี่
กำลังกินข้าวอยู่
อ่ะ
มักหลิงจ้ะต่ำ
กำลังกินข้าวอยู่ลูก
อนุญาตครับ นี่ ครูเจี๊ยบ
เหรอ ขอให้ลูกๆเด้อทุกๆคนสิ่งที่รักทุกคนนะจง
เอาผ้าออกหน่อย
มีแต่ โชคมีแต่ชัย
เอาทองออกด้วย
สมหวังทุกประการเด้
ครูประมวล
อแล้วก็ใครที่ยังไม่มีงานทำก็รีบ บรรจุทำซะแล้วก็มีคู่ครองที่
เห็ดปลวกเห็ดปลวก
สุดเลิศในปัตตภีเลยเด้อแล้วอายุ
คิดถึงตุ้มจังไหมเห็ดปลวก
ครับ
มั่นขวัญยืนครับ
ขอบคุณคุณครูสุโธมากครับ
อวยพรมีสาระมั้ย
คุณครูวาสนาครับ ตัวป่วนประจำโรงเรียน
อุ้ยข้าว
คุณครูวีรศักดิ์
อืมข้าวตกออกจากปาก
ครูจินครูจิน
อ้วนว่ะ
ครับก็ตอนนี้ก็เจอคุณครูเท่านี้นะครับ
พอแล้ว
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับคุณครูสวัสดี สวัสดีครับ